ต้นพันธุ์ผักกูดที่ปลูกในท่อบ่อ มีแต่เหง้าอย่างเดียว ไม่มีรากและไม่มีใบ นี่คือต้นผักกูดต้นเล็กๆที่ถอนมาจากแปลง มีทั้งรากมีทั้งใบ มาดูกันนะคะ ว่าทั้งสองชนิดนี้พอปลูกแล้วต้นไหนเจริญเติบโตได้เร็วกว่ากัน
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าพาเพื่อนๆมาชมการปลูกผักกูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปชมกันค่ะ พอดีมีเพื่อนๆหลายคนถามมานะคะ ว่าการปลูกผักกูดทำไมปลูกแล้วไม่งอกเลย เดี๋ยวไปดูคำตอบในคลิปนี้กันนะคะ ต้นพันธุ์ผักกูดที่แข็งแรงอายุประมาณ หนึ่งถึงสาม ปีนะคะ ที่ปลูกอยู่ตรงนี้คือผักกูดอายุประมาณ สอง ปีค่ะ ตรงนี้ตัดรากออกหมดเลย มีแต่เหง้าและมีก้านไม่มีใบนะคะ นำมาปลูกในวงล้อรถ ผ่านไปประมาณ สิบห้า วันก็ขึ้นเป็นต้นผักกูดแบบนี้นะคะ เมื่อผ่านไปประมาณ สอง เดือนก็จะมีใบเต็มวงล้อรถเลยค่ะ หากฝนตกที่แปลงผักกูดเราก็จะมีความชุ่มชื้นนะคะ ทีนี้มาดูผักกูดที่อยู่ในตะกร้า ผักกูดในตะกร้านี้ปลูกจากต้นเล็กๆ ที่เขางอกออกมาตรงทางเดินนะคะ ถอนออกมาทั้งรากทั้งใบ ถอนออกมาแบบนี้ต้องนำมาปลูกทันทีก็ได้เหมือนกันนะคะ หากนำมาปลูกทันทีไม่ต้องขนส่งผักกูดไปปลูกที่อื่น เราก็สามารถปลูกได้ทั้งใบค่ะ เพราะหากเราขนส่งผักกูดไปปลูกที่อื่น ถ้าส่งใบไปด้วยใบก็จะหักนะคะ และจะเป็นภาระต้องตัดทิ้ง แต่นี่ปลูกทันทีอย่างนี้ถอนมาจากต้นที่อยู่ในแปลงผักกูด แล้วมาปลูกลงในกระถาง ก็สามารถปลูกได้ทั้งรากทั้งใบเลยค่ะ ต้นเหล่านี้ส่วนมากอายุไม่ถึงหนึ่งปีนะคะ เป็นไหลของผักกูดที่เขางอกหรือเขาไหลออกมาเกะกะทางเดินนั่นเอง ก็ถอนออกแล้วเลี้ยงอนุบาลไว้ในกระถาง ให้ต้นเขาเจริญเติบโตต่อไป หากปลูกในตะกร้าใบใหญ่อย่างนี้นะคะ ต้องใส่มะพร้าวสับหรือใบไม้ผุรองไว้ที่ก้นตะกร้าค่ะ เพื่อให้ก้นตะกร้ามีความโปร่งและประหยัดดินนะคะ หากเราใส่ดินไปอย่างเดียว ก็จะอัดแน่น พอรากผักกูดลงไปรากยาวขึ้นไปนะคะ ก็จะอัดแน่นยิ่งขึ้น เราก็เพิ่มความโปร่งไว้ก่อนก็คือมีมะพร้าวสับหรือใบไม้ผุๆที่หล่นอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ ใต้โคนต้นก็เอามาใส่ได้เหมือนกัน และเอาต้นพันธุ์ที่เราเพิ่งถอนมาปลูกลงไปเลย ไม่ต้องตัดรากตัดใบ เพราะเราเพิ่งถอนเข้ามาสดๆนะคะ เขายังไม่สลด ก็สามารถปลูกได้อย่างนี้นะคะ ตะกร้าหนึ่งปลูกได้กี่ต้นก็ได้นะคะ เพราะว่าในตะกร้าเราไม่เดินลงไปในตะกร้าใช่ไหมคะ เราก็ไม่ชนใบผักกูด แต่ถ้าเราปลูกลงแปลงก็ควรจะปลูกห่างกันประมาณ สามสิบ เซนนะคะ เพราะเวลาต้นผักกูดใหญ่ ใบจะยาว หากเราเดินลงไปในแปลงปลูก ถ้าเราปลูกแน่นเหมือนในตะกร้า เราก็จะชนใบผักกูด ทำให้ใบผักกูดเสียหายและหักได้ง่ายค่ะ นี่ในตะกร้าที่ปลูกทั้งรากทั้งใบนะคะ เพื่อนๆสังเกตว่าเขาจะมียอดออกมาแล้ว แต่เป็นยอดสั้นๆ เพราะว่าต้นพันธุ์ของเขาเป็นต้นพันธุ์ที่มีอายุไม่เกินหนึ่งปี เป็นต้นพันธุ์อ่อนๆนั่นเองค่ะ จึงได้ยอดสั้นๆ เราก็ต้องดูแลเลี้ยงต่อไปนะคะ จนเขาแข็งแรงขึ้นกว่านี้ ใบใหม่ๆต่อมาก็จะเป็นใบที่ยาวขึ้นมาเองค่ะ ตอนนี้ก็ต้นเล็กๆนี่ค่ะ นี้ยอดตรงนี้ก็สามารถทานได้แล้วนะคะ แต่เห็นว่าเป็นยอดที่ยังเล็กกระจิ๋วอยู่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นต้นพันธุ์ที่อายุน้อยนั่นเอง การปลูกผักกูดช่วงใหม่ๆ ก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ พอเราเห็นยอดเขาออกมาเขียวๆแล้วเราก็จะใจชื้นค่ะ ว่าติดแน่แล้วไม่ตาย ปกติผักกูดก็ไม่ตายอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเขาจะติดช้าหรือติดเร็วเท่านั้นเอง ก็ประมาณสิบวันขึ้นไปนะคะ ไม่เกินหนึ่งเดือนติดหมดเลยค่ะ ถ้าไม่ติดต้องถอนมาดูแล้วนะคะ ว่าที่โคนของต้นผักกูดเป็นอะไร มีแมลงอะไรหรือเปล่า หรือมีปลวกไปทำรังอยู่ไหม คลิปนี้เป็นการตอบคำถามที่เพื่อนๆถามกันมานะคะ หากเราพอมีเวลาปลูกผักไว้กินเอง เป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ เพราะเราจะได้ทานผักสดตลอดเวลาเท่าที่เราต้องการ ชอบชนิดไหนก็ปลูกชนิดนั้นนะคะ แต่ควรปลูกให้หลากหลายนิดนึง จะได้มีผักหลายชนิดค่ะ นี้ใบนี้นะคะ ในกระถางอีกกระถางหนึ่ง จะเห็นว่าใบนี้ยาวค่ะ แต่ทีนี้ย่าย่าเดินไปเดินมาตรงนี้เป็นทางเดินค่ะ ก็จะชนใบผักกูดนี้หักนะคะ ใบแก่ๆเขาจะเปราะง่ายค่ะ แล้วก็หัก หักอย่างนี้ก็ดึงออกไปเลย หากไม่ดึง เวลาเราเดินมาเราก็จะชนอีกค่ะ ต้นนี้ลงดินค่ะ ลงดินนี้รากผักกูดจะดูดหาอาหารได้ดีขึ้นนะคะ จะได้ใบผักกูดที่ยาว ถ้าต้นอย่างนี้เราจะได้ยอดผักกูดที่ยาวและใหญ่ และมีความกรอบ การจะปลูกลงดินหรือปลูกลงกระถางก็อยู่ที่สภาพพื้นที่ของเรานะคะ หากมีพื้นที่กว้างพอควรจะปลูกลงดิน ที่บ้านย่าย่ามีพื้นที่อยู่นิดนึงอยู่ข้างบ้านนะคะ อยู่บริเวณหลังบ้าน จึงปลูกผักกูดลงดินตรงนี้ค่ะ ก็ไว้เอาตรงนี้นะคะ เป็นต้นพันธุ์ เวลาจะเอามาทำพันธุ์ ก็ไปตัดไปถอนต้นที่บริเวณนี้ค่ะ ผักกูดเป็นพืชที่ชอบที่ร่มรำไร ตรงนี้จึงพรางแสงด้วยซาเลนนะคะ ใช้ซาเลนมุงหลังคา ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ร่ม ต้นผักกูดก็จะแตกยอดอยู่ตลอดเวลานะคะ เราก็สามารถเด็ดยอดมาทานได้ตามที่เราต้องการ จะมีความสะดวกในการที่เก็บยอดผักกูดมาทานค่ะ สำหรับคนที่ชอบทานผักกูดนะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งปลูกผักกูดยังไม่แตกยอดขึ้นมาใจเย็นๆค่ะ รดน้ำให้อย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมียอดเขียวๆโผล่ขึ้นมาค่ะ